คนอย่างสีกากอล์ฟมีมากไหมครับอาจารย์ในวงการที่พยายามเข้ามาทาง
ข้อมูลจากประสบการณ์ที่ผมรู้เนี่ยมี มีน้อยครับ นะฮะ มีน้อยที่เข้ามาหาพระหวังเงินเลยเนี่ยนะฮะ ไม่ได้จริงใจไม่ได้อะไรนะหวังเงินเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะ มีอยู่นะ ผมว่ามีอยู่
มี
แต่ แต่มีน้อยฮะ มีน้อย
อืม
แล้วโดยเฉพาะถ้าแบบนี้คือหากินเป็นอาชีพเลยนะ
ครับ
คือไล่ ไล่จับพระเลยอะ
อืม
อย่างงี้หายากครับ มันถึงเกิดเป็นครั้งแรกเนี่ยครับว่า
ครับ
โอ้โฮ ทำไมหากินกับพระเลยอะ
อืม
จับพระเป็นสิบเลย อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ในทางพุทธเขามองผู้หญิงแบบนี้ยังไงครับ
นะครับ
ในทางศาสนา มี มีไหม มีคำไหมครับอาจารย์?
อาจจะมองได้ว่าเป็นเหมือนกับอะไรอะ ภา ภาษาชาววัดมากกว่านะ
อืม
ว่าเรามองว่าเป็นมารผจญแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือ คือผู้หญิง ผู้หญิงก็เป็น เป็นอิตถีภัยนะครับ นะครับ ใน ในคำสอนเนี่ยจะบอกว่า อ่า อันตรายนี่มีหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือผู้หญิงอะ สำหรับพระนะครับ
ครับ
นะครับ ก็ให้ผู้หญิงเนี่ยเป็น เป็น เป็นภัย เป็นอันตรายต่อเพศพรหมจรรย์ของพระ
ครับ
นะครับ ไอ้คำว่าเป็นอันตรายเนี่ย ก็คือ หนึ่งก็คือโดยธรรมชาติของผู้ชายผู้หญิง ใช่ไหมครับ
ครับ
อา แม่น พอมารู้จักกันใกล้ชิดกันเนี่ย ถ้าพระเกิดความรักท่านก็อาจจะต้องสึก ใช่ไหมครับ ประพฤติพรหมจรรย์ต่อไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับ แต่ในลักษณะแบบนี้เนี่ย คือมันมาในลักษณะที่มาทำลายด้วยหวังผลประโยชน์ นะ